สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พวกผมจะมาตัดตัดผมนะครับ วันนี้ฟุตบอลมาตัดผมกันนะครับ ส่วนส่วนผมคนคนที่สองนะครับ อันนี้ผมเลี้ยงแมวอยู่นะครับ
คนที่สามได้ใครอ่ะ
คนที่สามคือป้าทีเหรอครับ
โอเคโอเคแล้วถืออะไรนะครับ
อันนี้
อุ้มอะไรไว้
อันนี้อุ้มแมวนะครับ อันนี้ นี่สัตว์สัตว์เลี้ยงนี่มาจากมาจากที่ห้องครัวนู่นนะครับ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าไงอ่ะแมว
อันนี้แคทครับ
แคทโอเค หอมแก้มไหมหอมหอมเลยหอมเลย โอเค อ่ะ สมใจละ
วันนี้นะครับ เจอแมวอีกตัวหนึ่งนะครับ <laughs> ตัวนี้นะครับ คือกาฟิลนะครับ แมวตัวนี้นะครับ เป็นสีส้มๆนะครับ นี่ โอเค โอเค แกกลับบ้าน ไป <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมเห็นรูปภาพนี้นะครับ อันนี้คือน้องฟุตบอลที่จะตัดผมนะครับ กระจกไปครับนะ ตอนนี้แม่แม่จอยนั่งนั่งกันตรงนี้นะครับพัทีก็นอนนอนตรงนี้นะครับ อ๋อ <laughs> แม่เห็นไหมฟุตบอลหล่อแล้วเราไป <laughs> เฮ้ ฟุตบอล แต่งตัวหล่อมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย โอ้เส้นผมนี่เยอะแยะไปหมดเลยเนาะ เออ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ขอกดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ตัดผมนะครับเดี๋ยวเจอเจอกันคราวหน้านะครับไม่รู้ว่าผมจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมผมก็เดี๋ยวเจอเจอกัน อี พี หน้ากันนะครับผมขอบคุณครับ วันนี้นะครับพวกผมเรา วันนี้ผมก็จะมาเลี้ยงหมูกันนะครับ นะครับนะครับโอเค เห็นนะครับอันนี้ตอนสุดท้ายกันนะครับใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับก็ก็ ก็ได้กดติดตามก็คือ อ่าครอบครัวสุขสันต์นิรันดร์ครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ